ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องพิกุลทองดั้มซิ่งครับ นี่เรา อยู่งานพระธาตุนาดูนครับจังหวัดสารคาม วันนี้ มาดูรถฉีดยาแล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วก็ตัดใบข้าวครับ คันเดียวก็ใช้งานได้3อย่างครับ อันนี้เป็นของอู่อ.เจริญการช่างครับ อยู่จังหวัด อยุธยาครับ อันนี้เป็นใบมีดตัดข้าวครับ หน้ากว้าง นี่ก็เครื่องยนต์3สูบนะ เป็นล้อตีนตะขาบครับเนี่ย ตัว 2024 อันนี้เป็นโครงสแตนเลสทั้งคันครับ เป็นเครื่องน่าจะ คล้ายเครื่องคูโบต้าครับ โบคู่เหมือนกันครับเนี่ยโบ เห็นแต่เครื่องเล็กแบบนี้ก็ใส่โบคู่ครับ อันนี้เป็นถังฉีดยาครับ นี่เป็นปั๊มแรงดันครับไว้ฉีดยานะ นี่ อ.เจริญการช่างครับ อันนั้นน่าจะน้ำหนักเบาครับ นี่เป็นแขนฉีดยาครับเนี่ย สามารถพับเก็บได้นะ ก็อากาศบรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะ ชอบแต่เครื่องเล็กครับ เครื่องเล็ก3สูบเทอร์โบคู่อีกครับเนี่ย อ๋อเป็นเครื่องยันมาครับ ยันมา3สูบ เทอร์โบคู่ครับ อันนี้น่าจะเป็นปั๊มไดกินเบอร์22นะ เป็นปั๊ม2ลูกนะ ตัวเดินอิสระครับแยกซ้ายขวา ใบมีด เราจะใช้สายพานครับ สายพานมาโยงมอเตอร์ครับเนี่ย มันจะเป็นมอเตอร์ขับครับ มอเตอร์ขับหนึ่งตัวแล้วก็ โยงโมเล่คู่ครับ เป็น แต่ละชุดใบมีดนะครับ ยาวเลยครับ การกางแขนก็เป็นระบบไฮดรอลิกครับ ให้เบาะซิ่งมาด้วยครับ ตัวเดินก็เหมือนรถเกี่ยวเลยครับ แต่ control อะไรเหมือนกันครับกางแขนนะ ใช้ไฮดรอลิกนะ ครับอ.เจริญการช่างครับ ของช่างอาร์ตครับ นี่รถถังน้ำยาครับรถ ถ้าซื้อไปก็คุ้มอยู่ครับ รับจ้างตัดใบข้าวครับส่วนมาก นาทางภาคอีสานก็นิยมตัดใบข้าวนะครับ ก็มีแบบรับจ้างเนาะแต่อันนั้นน่าจะใช้เครื่อง Honda แต่ต้องใช้คน นะครับคนละเครื่องจะ ตัด วันหนึ่งก็ได้ไม่กี่ไร่นะ แต่ถ้าเนี่ยคันนี้ ถ้าเราเอาไปตัดครับ เรากางแขนได้ประมาณ 4-5 เมตรนะ เราก็เดินยาวเลยครับ1 ไร่ก็วิ่งประมาณ3 รอบก็หมดแล้วครับ นี่มันมีไม่เหยียบข้าวนะครับคือคนบอกว่ามันเหยียบข้าวครับ จะมีตัวแหวกข้าวครับ มันจะแหวกข้าวแล้ว รถก็เดินได้นะครับ นี่จะเป็นชุดตัวเดินนะ เป็นตัวเดิน ทำไฮดรอลิกครับ จะขับข้างบนนะครับ นี่ ใช้ปั๊มใหญ่เหมือนรถเกี่ยวเลยครับเนี่ย น่าจะปั๊มไดกิน22นะครับ ปั๊มไดกิน22 เนี่ยถังน้ำมันก็จะอยู่ถังเล็กครับเนี่ยอยู่ติดเครื่องเลย อ๋อเจริญการช่างครับ ก็ไม่ค่อยได้ยินชื่อเท่าไหร่ ไม่รู้ต่อรถเกี่ยวหรือเปล่าครับ น่าจะรับต่อรถเกี่ยวด้วยครับ ถ้าต่อรถ ตัดก็ต้องต่อรถเกี่ยวได้นะ แล้วก็ได้เบาะซิ่งนะครับเนี่ยมีไฟ มันจะมีแบบรถ ฉีดยาตู้แอร์ก็มีนะครับเขาก็ผลิตเหมือนกัน ที่ตามสั่งครับ ดูนามบัตรครับ นี่รับต่อครับรับต่อรถ ตามสั่งครับ ใครเคยได้ยินอู่นี้ก็ แนะนำด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู เทอร์โบคู่นะครับคันนี้ เป็นท่อปลายไทเทนะ ถอดปลายได้นะครับ ตัวเดินก็เหมือนรถเกี่ยวปั๊ม ก็เหมือนรถเกี่ยวเลยครับ แต่น้ำหนักเบากว่านะ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ กดติดตามด้วยนะครับ